เนี่ยขอบอันนี้แหละระวังเด้ออย่าให้ลื่นลงขอบนะลูกเด้อ เพราะถ้าลื่นลงขอบนะมันอันตรายได้ขอบน้ำนะ ให้รางวัลเด็กๆค่ะเด็กๆสอบโอเน็ต วังปลาเสื่อมผลสอบโอเน็ตปีนี้นะคะ สูงกว่าระดับประเทศ3วิชาก็เลยพาเด็กๆมาให้รางวัลค่ะ เด็กๆชั้นป.6 ปีนี้ อยากมาเล่นสวนน้ำ ก็พามาเล่นสวนน้ำค่ะเด็กๆมีความสุขมาก อากาศมันร้อนนะคะเหมาะกับการเล่นน้ำค่ะสวนน้ำดาวเรืองสวนน้ำใกล้บ้านค่ะ หลายคนถามพิกัดสวนน้ำอยู่ตรงไหนไม่ได้ค่าแนะนำนะนี่ ไม่ได้ค่าโปรโมทนะคะแต่ก็โปรโมท ให้นะคะเป็น สวนน้ำอยู่บ้านนะคะ เด็กๆก็สนุกสนานมากเลยค่ะ ปีนี้ทำคะแนน สอบโอเน็ตให้คุณครูนะคะได้ สูงกว่าระดับประเทศ3วิชานะคะเหลืออีก1วิชาขาดไปแค่ 0.4 พี่น้องค่ะก็เลยมาให้รางวัลความขยันของลูกๆนักเรียนค่ะ เราเป็นครูก็แบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเห็นเด็กๆมีความสุขครูก็มีความสุขเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเขาก็สนุกสนานนะคะตามวัยพี่น้อง สนุกสนานตามวัย วัยขนาดนี้นะคะก็ นะคะทำอะไรก็มีความสุขค่ะ จ๊ะจ๋าลอยได้ไกลขนาดไหนหนุนลอยไปขอบโน้น ลองดูสิ เอาลองว่ายไปขอบโน้นดูสิว่ายได้ไหม ใช่ใช่จากขอบนี้ไปขอบโน้นแพตตี้ได้ไหม ว่ายหรือว่าได้ว่ายเป็นแต่สวัสดีค่ะ
เพื่อนหนูว่ายเป็นค่ะ
เอาไหนไหนอ่ะหนูว่ายเป็น
เพื่อนหนูค่ะ
เอาเพื่อนหนูเพื่อนหนูไม่ใช่หนู
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะหนู
ถ้าหนูว่ายก็เหมือนเต่า
เอาอันชันไปไหนแล้ว
โอ้โคตรเก่งอ่ะ เพื่อนว่ายได้ไง
น้องไปไหนแล้วจ๋า
ฉันเข้าห้องน้ำหรือเปล่าจ๊ะ จะเข้าห้องน้ำ
อ๋อน้องอยู่ในท่อตกใจหมดเลย <laughs> น้องลงท่อเอาไหนลองว่ายดูสิเอานั่นน่ะว่ายมันนี่ไปมุมโน้นเอาลองไปตี้ดูสิ เอาพาเด็กๆมาเล่นน้ำแล้วก็มาฝึกว่ายน้ำไปในตัวนะคะ เอาลองไหนเอาลองแข่งกันเอา มานี่ออนมานี่ จักรจันทร์ก็ว่ายเป็นมาเลยแข่งพี่นี่เร็วว่ายไปฝั่งโน้น เล่นน้ำด้วยฝึกว่ายน้ำไปด้วย จะได้มีทักษะชีวิตในการเอาตัวรอดนะการว่ายน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปแล้วค่ะ เอาจักรจันทร์สู้เขา <laughs> นั่นไอ้เบนก็มีทักษะนั่นน่ะจ้าจ๋า <laughs> นั่นไอ้เบนมันมีทักษะนั่นน่ะ เอาไม้มาใหม่ไม้มาใหม่จักรจันทร์สู้พี่เขาจักรจันทร์ก็ยังสู้จะได้อยู่นั่น
เป็น
ออนไปเร็วๆเธอก็ได้อยู่ไปเร็วๆนะคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเขาได้ทุกคนนั่นน่ะจ้าจ๋าเธอน่ะมันไม่ใช่ลอยแล้วมันฟูแล้ว <laughs> เอาไหนไหนเอามา1 2 3เอามาแล้ว ไอ้เบนนี่ว่ายเป็นนะนี่ไอ้เบนเอาจัน <laughs> แต่แพตตี้นะว่ายเป็นครูเห็นแล้วแพตตี้ว่ายน้ำเป็นไปฝึกที่ไหน คนจะเป็นนักกีฬามันต้องว่ายน้ำเป็นนะ
โอเคมาเลย
เนี่ยต้องว่ายให้เป็นนะจักรจันเนี่ยเนอะเนี่ยลูกฝึกเอานั่นแหละ นี่ฝึกด้วยตัว นะคะ เวลานั้นจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้จ้าจ๋านะมันฟูแล้วจ๋า <laughs> มันไม่ใช่ลอยแล้วจ๋านะมันฟูแล้วจ๋า <laughs> ปาตี้ก็สอนให้เพื่อนหน่อยสินะไอออน เอาหัดหน่อยค่ะหัดหน่อยค่ะ <laughs> ไปให้ปาตี้หัดให้เร็วๆ
ดูว่ายน้ำยีออน
เอาว่ายน้ำหญิงออนว่ายอย่างสวยเลยหอมเป็นไหมหอม
หนึ่งสอง
โอ้ย ไอหอมเป็นไหมล่ะ
จบว่ายน้ำ ยิงหอมก็ยิงหอมดำได้อยู่ค่ะ
จ๋าเธอก็ขยักขาหน่อยสิตีขาได้ไหมต้องไอ้ฟูอ่องล่องอ่องล่องนี่มันกระบะหันเหรอตีขาด้วยอันนั้นตีขาที่จ๋าน่ะเขาถึงจะเป็นว่ายน้ำแต่ขาเธอน่ะตีขึ้นตีลงน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
หนูย่านฉลามมา
โอ๊ย ฉลามพี่สังเอาไป ขานั่นกระดูกกระดิกด้วยอันนี้เหรอเอาแรงๆอย่าไปทำอันนั้นมันก็ไม่เป็นแล้วนะขาน่ะตีให้มันแรงๆ โอ้ย มันก็บ่เป็นจักเทื่อละเว้ย ขาด้วยเบนขาน่ะลูกตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงขาน่ะตีขึ้นตีลงเลย
slow motion
อันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ นั่นแหละขาน่ะตีขึ้นตีลงเหมือนปลาว่ายน้ำเนี่ยลูก จ้าขาน่ะกระดูกกระดิกด้วยอันนี้สองข้างสิ โอ้ยนั่นเห็นไหมคนจะเป็นเห็นไหมน่ะขามันน่ะ จะจ้าคาบติงเลยเนาะอัญชันเนาะ นี่อันนี้หนูน้อยอัญชันอันนี้ไม่ได้สอบโอเน็ตกับเขาก็มานี่ <laughs> ขาตีขาด้วยหัดลอยอัญชันหัดลอย นั่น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  นั่นเก่งมากอัญชันนี่ เอาเลยฝึกเลยลูก นั่นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นนั่นล่ะ ความสุขของเด็ก